ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพามาดูที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะครับทำไร่นาสวนผสมได้นะครับ แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นถนนลูกรังนะครับ ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ 500 เมตรแค่นั้นเองนะครับ บริเวณตรงกลางแปลงที่ดินนะครับจะเป็นที่เนินนะครับเป็นเนินหลังเต่านะครับสโลปไปยังด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับทางด้านท้ายแปลงจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะบริเวณนี้ด้วยนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีเลยนะครับ สำหรับวิดีโอที่เราถ่ายทำในวันนี้นะครับเป็นวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2564 นะครับ ภาพที่ท่านเห็นจะเป็นภาพถ่ายปัจจุบันเลยนะครับ แปลงนี้นะครับทางเจ้าของที่ดิน ได้ให้ชาวบ้านนะครับเช่าทำนาอยู่นะครับ เป็นข้าวนาปลังนะครับเนื่องจากบริเวณนี้อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับ จะมีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ติดกับถนนหินคลุกบริเวณนี้นะครับ ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ 500 เมตรแค่นั้นเอง สามารถขยายเขตไฟฟ้านะครับเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับบริเวณใกล้ๆแปลงที่ดินของเราก็จะเป็น บ้านสวนของชาวบ้านด้วยนะครับมีเพื่อนบ้านด้วย เดี๋ยวจะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับเป็นภาพถ่ายมุมสูงนะครับรอบๆของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ 60 เมตรนะครับลึกเข้าไปข้างในอีก 220 เมตรนะครับไปจนถึง คลองน้ำสาธารณะนะครับ สามารถตรวจสอบพิกัดแปลงที่ดินได้ตามหมายเลขโฉนดที่ให้ไว้นะครับ ท่านใดที่ต้องการเดินทางมาดูแปลงที่ดินแปลงนี้สามารถเดินทางมาดูได้นะครับตาม GPS นะครับหรือพิกัดนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าดูได้นะครับตามหมายเลขโฉนดนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ในแต่ละด้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับ เป็นถนนเข้าไปยังบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งปัจจุบันทาง บ้านสวนหลังนี้นะครับ จะใช้เป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับ ดึงไฟฟ้าชั่วคราวมาใช้นะครับ จากตัวหมู่บ้านนะครับ ซึ่งห่างไปประมาณ 400-500 เมตร ท้ายแปลงของเราจะอยู่ติดกับคลองน้ำบริเวณนี้เลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับทำไร่ทำนานะครับ ปลูกผักนะครับ อยู่ห่างจาก โรงงานน้ำตาลพิมายนะครับ มาประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้สามารถเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ สามารถเข้าออกได้2ช่องทางนะครับ จะเข้ามาทาง ตัวหมู่บ้านบ่อสามก็ได้นะครับ หรือจะอ้อมเข้ามา ทาง อีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ บ้านใหม่ชมวก อยู่ในเขตพื้นที่บ้านบ่อสามนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากโรงเรียนบ้านใหม่ชมวกนะครับ 3.4 กิโลเมตร ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ เส้น 206 นะครับ เส้นพิมายหินดาด ห่างมาประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับ ลำน้ำชมวกนะครับ ห่างจากนี้ไป 5 กิโลเมตรนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนรอบๆชุมชนนะครับ ปราสาทหินพิมายนะครับ จะอยู่ห่างจากนี้ไป 16 กิโลเมตร ถนนมิตรภาพนะครับ บริเวณ 3 แยกตลาดแคนะครับ ห่างจากนี้ไป 26 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ เป็น ภาพวิดีโอภาคพื้นดินนะครับ นี่นะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ กว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้สบายๆนะครับ จะเป็น ถนนลูกรังผสมกับถนนหินคลุกนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 400 เมตรนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ตามงบประมาณของ ทางอบต.นะครับ บริเวณนี้จะมีการสร้างเป็นถนนคอนกรีตให้ตลอดสายเส้นทางเลยนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่ติดกับแนวต้นยูคาลิปตัสนะครับ บริเวณนี้เลย แปลงที่ดินของเราด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับ บริเวณตรงกลางจะเป็นที่เนินนะครับ เป็นเนินค่อนข้างสูงนะครับ สามารถมาสร้างบ้านได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องถมดินแล้วนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับบริเวณ อนุสาวรีย์คุณย่าโมมาประมาณ53กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ290กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับจะเป็นที่นานะครับ ตรงกลางนะครับสามารถทำไร่ทำสวนนะครับสร้างบ้านได้ สำหรับด้านท้ายแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณด้านท้ายแปลงนะครับ จะสโลปลงไปยังบริเวณคลองน้ำสาธารณะที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านท้ายแปลงสามารถปลูกผักสามารถปลูกต้นไม้นะครับ ทำนาได้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับเข้าไปยัง ตัวของบ้านสวนของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับคือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านหน้าจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ1 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่หลุดจากการขายฝากนะครับปัจจุบันนี้ทางเจ้าของใหม่นะครับ ได้ให้ชาวบ้านนะครับ เช่าทำการเกษตรอยู่ ทางเจ้าของที่ดินต้องการที่จะขายนะครับขายยกแปลงนะครับเนื้อที่ทั้งหมด8ไร่1งาน77ตารางวา เป็นที่ดินสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับทำการเกษตรทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับเนื่องจาก ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ติดกับถนนนะครับถมดินไว้แล้วนะครับ ด้านท้ายแปลงจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับบริเวณนี้ จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับทำการเกษตรได้ดี ราคานี้ทางเจ้าของที่ดินนะครับออกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้แล้วทางเจ้าของที่ดิน จะออกค่าใช้จ่ายในการรังวัดตรวจสอบแนวเขตที่ดินให้ใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับเนื่องจากแปลงนี้ รังวัดครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ22 ปีที่แล้วนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะอยู่ตามแนวคันนานะครับทั้งสองด้านเลยนะครับยาวมาจนถึงท้ายแปลงบริเวณ คลองน้ำสาธารณะนะครับ นี่นะครับพื้นที่บริเวณตรงกลางแปลงที่ดินนะครับจะเป็นที่เนินนะครับ slope ไปยังด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ เป็นที่เนินสูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับสามารถมา ปลูกต้นไม้ปลูกผักได้นะครับสร้างที่อยู่อาศัยบนเนินนี้ได้เลยนะครับ ที่เรามองเห็นด้านหน้าจะเป็นด้านท้ายแปลงนะครับ แนวต้นยูคาลิปตัสที่เรามองเห็นด้านท้ายแปลงก็จะเป็น แนวคันคลองนะครับเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับมีน้ำ ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับทำการเกษตร จากที่เรามองเห็นภาพมุมสูงเมื่อสักครู่นี้นะครับบริเวณรอบๆนะครับรอบๆคลอง ก็จะเป็น ที่ไร่ที่นานะครับที่ดินสำหรับปลูกผักนะครับของชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงนะครับ แปลงนี้สามารถซื้อเก็บไว้ให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์ได้นะครับสำหรับราคาค่าเช่าจะอยู่ที่ประมาณ ไร่ละ 1,500 บาทนะครับต่อไร่ต่อปีนะครับ ช่วงฤดู ฝนนะครับหรือฤดูที่ ผลผลิตทางการเกษตรมีราคาสูงนะครับ ราคาค่าเช่าจะอยู่ที่ ไร่ละ 2,000 บาทนะครับ ต่อไร่ต่อปีนะครับเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะครับ โดยการทักไลน์นะครับขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับของที่ดินแต่ละแปลงที่เรามีทั้งหมดนะครับสามารถเข้าไปกดถูกใจ เพจขายที่ดินโดยภาคินรัตนะของเราได้นะครับเราจะมีรายละเอียด มีพิกัดให้นะครับในบางแปลงนะครับ ส่วนสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับสามารถกดดูได้นะครับ ใต้คลิปของแต่ละคลิปนะครับใน description นะครับหรือจะเข้าไปดูนะครับ ในเพจขายที่ดินโดยภาคินรัตนะของเราก็ได้นะครับ นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านท้ายแปลงนะครับจะมีลักษณะ slope ลงมายัง ที่นานะครับแล้วก็จะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับ ปลูกผักทำนานะครับทำสวนได้นะครับ ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับพื้นที่บริเวณ บนเนินนี้นะครับจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ300 ตารางวานะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่เนินสูงนะครับ ปัจจุบันนี้ผู้เช่าได้ปลูกเป็นไร่อ้อยนะครับ เราสามารถมา สร้างบ้านได้นะครับขยายเขตไฟฟ้าชั่วคราวเข้ามาใช้ได้นะครับหรือจะติดตั้งเป็น ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นทางเข้าบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ จะมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 164 เมตรนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ฝั่งของเราจะสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ชาวบ้านก็จะทำเป็นข้าวนาปีนะครับ ช่วงฤดูแล้งก็จะมีการปลูกผักเพื่อจำหน่ายยังท้องตลาดด้วยนะครับ ตรงไปก็จะเป็น ลำฉมวกนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับของคนในชุมชนรอบๆนะครับ เป็นลำน้ำขนาดใหญ่นะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านบ่อสามนะครับตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับทำไร่นาสวนผสม ทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ สามารถเติมน้ำเข้ามาในคันคลองนะครับ โดยการสูบน้ำจากบริเวณคลองสาธารณะที่อยู่ด้านท้ายแปลงได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ